สวัสดีครับ SEEL Play Channel นะครับ วันนี้ก็มีโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆ ของฟรีมาให้ได้ลุ้นรับอีกแล้วนะครับผมที่หน้าเพจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรม สลากของคุณคือโอกาสช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ เพื่อลุ้นรับรางวัลนะครับ เครื่องฟอกอากาศพร้อมกระถางต้นไม้ มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่งร้อย รางวัลนะครับผม โดยวิธีการเข้าร่วมนะครับผมก็ให้เข้าไปที่หน้าเพจ Facebook สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมสนุกได้ที่ลิงก์ที่อยู่ในหน้าเพจเลยนะครับ ซึ่งสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จะประกาศรางวัลนะครับผมในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทาง Facebook ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับผม โดยวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่ลิงก์นะครับผมร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็กดยอมรับให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในหน้าลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ก็ให้มาโหวตว่ารายได้จากสลากที่เราซื้อนะครับ จะให้นำไปสร้างโอกาสให้กับสังคมในด้านใดบ้างนะครับ ต้องเลือกทั้งหมด สาม หัวข้อนะครับผมเราก็เลือกไปได้เลยนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ให้มากดคำว่ารับสิทธิ์ลุ้นรางวัลข้างล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ามีสิทธิ์รับรางวัลสุดพรีเมียมนะครับผม วันที่ สาม มิถุนายนเราก็มาลุ้นรับรางวัลกันที่หน้าเพจ Facebook ของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ